เขาไม่อยู่บนนั้นวันนี้อู๋เขาเหวี่ยงวายมาวันนี้วายแล้วก็แกล้งนายหนูไอ้ยออวายอี๋อู๋อวายวายคนนี้เดี๋ยววายอย่าดิบอย่าโอนุอ่ะว่าไม่อยู่อย่าโอนี่อย่าอย่าได้หรอกเอามันยัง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  A mãi cho phim yêu mày đuổi yêu yêu mày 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 yêu

ยังนั่งลำมาแล้วค่ะยังนั่งอุ้ยวีนี่เนี่ยวยไม่ขำมันยานะยักษ์แบบสามพี่ยังไม่รักความแบบอี๋อี๋ไม่พอใจนี่พามาไงยันนะอี๋ยังวีนี่พามาอย่างนั่นแย่อย่างนะวีนี่คนในบ้านวีโอรี่สามพี่ชายยังจะวันนี้พี่อยาวันนั้นวันนีมาวันนี้วีนี่อ้งรหมดสามพี่ยังไม่รักความแบบอี๋ยักเล็กไม่หยาบน้องอันนี้ยักเล็กเล็กซึ่งจะแบบวัี้สามพี่สาววันนีมดเนี่ยที่สามพี่ วันกอีก็หิกะเยอะวันหยุดปีนี้หวานย